Again.
โอเค แดดดี้ เกาพุงให้แล้ว ขอบคุณค่ะ ดูขอบคุณค่ะ กับเค้ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค อ่ะ แดดดี้เกาพุงให้หน่อย เกาพุงให้หน่อย อ่ะ ไปไหนละ กับเค้ก Come on เนี่ย แดดดี้เกาพุงให้อยู่ กับเค้ก กับเค้ก อ่ะ แดดดี้เกาพุงให้หน่อย Can her belly Lie down. Lie down. You knock the phone and hit my nose. กับเก่งอ่ะเอาเสียขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ good job อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แดดดี้ ก่อน แดดดี้ เกาพุงให้อ่ะ อ่ะ แดดดี้ เกาพุง กับเค้กขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> Good job เออเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก เออ love you.